สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งใน อี พี สาม นะคะ วันนี้จะเสนอเรื่องการตรวจสอบความเท่ากันของอัตราส่วนโดยใช้การคูณไขว้นะคะ โดยครูจิรพัฒน์นะคะ
ค่ะ การตรวจสอบ การเท่ากันของอัตราส่วนโดยใช้การคูณไขว้นะคะ เมื่อ A B C และ D เป็นจำนวนบวกนะคะ เศษ A ส่วน B จะเท่ากันกับเศษ C ส่วน D หรือไม่นะคะ ให้พิจารณาผลคูณไขว้ของ A คูณ D นะคะ และ B คูณ C นะคะ ตามหลักการดังนี้คือข้อหนึ่ง ถ้าผลคูณของ A คูณ D เท่ากับผลคูณของ B คูณ C แล้วนะคะ เศษ A ส่วน B เท่ากับเศษ C ส่วน D นะคะ ข้อสอง ถ้า ผลคูณของ B คูณ ถ้าผลคูณของ A คูณ D ไม่เท่ากับผลคูณของ B คูณ C แล้วนะคะ เศษ A ส่วน B ไม่เท่ากับเศษ C ส่วน D นะคะ การตรวจสอบความเท่ากันของอัตราส่วนโดยใช้การคูณข้อสองนะคะ จากข้อสองนะคะ ถ้า A คูณ D นะคะ ผลคูณของ A คูณ D ไม่เท่ากับผลคูณของ B คูณ C แล้วนะคะ เศษ A ส่วน B ไม่เท่ากับเศษ C ส่วน D นะคะ จะได้ว่าถ้าเศษ A ส่วน B เท่ากับเศษ C ส่วน D แล้ว A ผลคูณของ A คูณ D เท่ากับ B คูณ C นะคะ ถ้าอัตราส่วน เท่ากันแล้วนะคะ ทำให้ผลคูณเท่ากันนะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของ อัตราส่วนของ เศษสามส่วนห้าและเศษสิบห้าส่วนยี่สิบห้านะคะ เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือไม่นะ วิธีทำนะคะ จากการคูณไขว้นะคะ ก็จะได้ว่าเศษคูณส่วนนะคะ เศษคูณส่วนก็จะเป็นสามคูณยี่สิบห้าเท่ากับเจ็ดสิบห้านะคะ แล้วก็ ส่วนคูณเศษนะคะนักเรียน ก็จะได้เป็นห้าคูณสิบห้าเท่ากับ เจ็ดสิบห้านะ ผลคูณเท่ากันนะคะ เจ็ดสิบห้าเท่ากัน ดังนั้น สามคูณยี่สิบห้าเท่ากับห้าคูณสิบห้า นั่นก็คือเศษสามเท่ากับสิบห้าส่วนยี่สิบห้านะคะนักเรียน อ่า ต่อไปมาดูตัวอย่างอีกสองข้อนะคะ อัตราส่วนในข้อ อัตราส่วนในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือไม่นะคะ ข้อหนึ่ง เศษสองส่วนหกและเศษสิบห้าส่วนสี่สิบห้า ข้อสอง เศษสามส่วนเจ็ดและเศษหกส่วนสิบนะคะ อ่า เรามาดูข้อหนึ่งกันก่อนนะคะ จากการคูณไขว้นะคะ เศษสองส่วนหกแล้วก็เศษสิบห้าส่วนสี่สิบห้านะคะ นั่นก็คือเศษคูณส่วนแล้วก็ส่วนคูณเศษนะคะ ก็จะได้เป็นสองคูณสี่สิบห้าเท่ากับเก้าสิบ แล้วก็หกคูณสิบห้าเท่ากับเก้าสิบ ผลคูณเท่ากัน ดังนั้นสองคูณสี่สิบห้าเท่ากับหกคูณสิบห้า ดังนั้นนั่นคือสองส่วนหกเท่ากับสิบห้าส่วนสี่สิบห้านะคะ ข้อสองนะคะ จากการคูณไขว้นะคะ เศษสามส่วนเจ็ดและก็เศษหกส่วนสิบ ก็จะได้เป็นเศษคูณส่วนก็คือสามคูณสิบ ผลคูณเท่ากับสามสิบนะคะ แล้วก็ส่วนคูณเศษนะคะ เจ็ดคูณหกเท่ากับสี่สิบสอง ผลคูณไม่เท่ากันนะคะ นั่นคือดังนั้นสามคูณสิบไม่เท่ากับเจ็ดคูณหกนะคะนักเรียน นั่นคือเศษสามส่วนเจ็ดไม่เท่ากับเศษหกส่วนสิบนะคะนักเรียน อ่า สรุปบทเรียนนะคะ อัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ หาได้การหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้ ได้จากอะไรคะ โดยการใช้หลักการคูณนะคะ ก็คูณอัตราส่วนนั้นด้วยจำนวนเดียวกัน ก็จะได้อัตราส่วนใหม่ที่เท่ากันกับอัตราส่วนที่กำหนดให้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือหลักการหารก็คือหารเศษส่วนนั้นด้วยจำนวนเดียวกันนะคะ หารด้วยจำนวนเดียวกันทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะทำให้ได้อัตราส่วนใหม่ที่เท่ากับอัตราส่วนเดิมนะคะ ต่อไปการตรวจสอบการเท่ากันของอัตราส่วนโดยใช้การคูณไขว้นะคะ เศษคูณส่วน ส่วนคูณเศษ ถ้าผลคูณเท่ากัน แสดงว่าเป็นไงคะ เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ถ้าผลคูณไม่เท่ากัน ก็เป็นอัตราส่วนที่ไม่เท่ากันนะคะ ต่อไปให้นักให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสองข้อนะคะ อัตราส่วนที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือไม่นะคะ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ถ้าทำไม่ได้ยังไงนักเรียนเปิดคลิปดูตัวอย่างหรือไม่ก็ดูในหนังสือเรียนของนักเรียนเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำอีกเยอะนะคะ มากมายให้นักเรียนฝึกทักษะได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อี พี สาม นะคะ การตรวจสอบความเท่ากันของอัตราส่วนโดยใช้หลักการคูณไขว้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ